สวัสดีครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้มาเปลี่ยน location แหมแล้ว วันนี้มาแอ่วบ้านเจ๊ดาวนะครับ บ้านลุงประศักดิ์ วันนี้เปิ้นมีเมนูเด็ดจะแนะนำ นำเสนอ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ตั้งวงกันอยู่หลัง บรรยากาศร่มรื่น อากาศสบายๆ นะครับวันนี้ มาป้อหนาวตัวเอง 5 โมงครึ่งนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาผ่อนะครับ ก็จะอันจัดเมนูอย่างนะครับ โอเคครับ เซตเดิมนะครับ ตอนนี้มา ไอเดชก็มาแอ่วตวยนะ วันนี้ นี่ครับ ครับผม โอ้ สุดยอด
หันไปนี่เนาะ หันไปนี่เนาะปุ้น
เวทเขา อันนี้เป็นวันถอนเนาะ แต่ว่าวันปลูก <laughs> ไอ้ดมก็ตวยมา
รู้อย่างนั้นเนาะ
อันอย่างนะ เดือดร้อนกันยังกันนะ
เปิ้นก็จะย้ายรอด มาฮู้ฟ้านี่
ก็ย้ายไปเต๊อะ ย้ายไปสุด
เดือดร้อนอย่างกันเศร้าๆ เอาไป เนยเนอ
ขยับไปแหม
จัดสถานที่ก่อน นี่มันจะได้โล่งทำหน่อย
มาระดับไหนพอแล้ว
แขก VIP มาซ้ำนะ
สถานที่ดีๆ หน่อย แขก VIP มันมา
ท่านขุนดมเนาะ
วันนี้มันรบกวนเจ๊ดาวผมนะครับ
ไปเวียนก็จะต้มเอาอะ ฝังให้ไปนี่
การได้เขียงไง เพ้อเพ้อฮะเนาะ
โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์ปุ๊บ เอากำก่อน
ไป ไปผ่อแล้วเมนูอย่างครับ
ในตู้เย็น
โอ้ 2 โลปลาย
โอ้
ปลาลิม โอ้ บ่ได้เอามาใส่ โอ้ พี่ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้
ต้อง ยันลบ ยันลบ
ครับ
สะบึดแล้ว ได้บ่นี่
โอ้โห ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน เมนูแลงนี่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำ จะทำแบบไหนนะครับ
เอามายี่หื้อ
ขูดเก่งก่อครับ
ขูดยี่หื้อเนี่ย
บอกเลยเหรอ
ลำสูตรผมจะกินดิบแล้ว มีมันจะลาบดิบซ้ำ
ดิบแล้ว
แน่นอนเลย
กำน้ำ กำน้ำเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวไป ผมปิดไว้ก่อน
จื้อหยังก็อุ้ยนี่
ประยุทธ์
จื้อประยุทธ์
ตัวคุณจื้อประวิตร
<laughs>
ไอ้เสื้อแดงจื้อประวิตร
อันนี้หยังก็ มาถึงเราเลยก็ แล้วครับ
มันขึ้นไว้บน เอาไปอยู่ได้หยัง ว่าไม่ได้ชาร์จไฟมันได้ เดี๋ยวไปอยู่บนได้หยัง ปุ้นกะ โอ้ย ปุ้นกะ
เอา จะใครจะปากมันเนาะ
ครับ
โอ้ เป็นงัดปากมัน มันจะตายเนาะ พอมันครบผมมันเจอ
แล้วก็
พอเคี้ยวมันจะเนาะ เดี๋ยวสะโดกันนะ
อุ้ย เหี้ยปืนหมด
พูดด้วยกัน พูดเลยนะ อ๋อ
ยัดตะไคร้อย่างนี้แหละ
ตะไคร้ยัดปากมันครับผม
ครับ
โอ้ นี่อัน โอ้ ปลานี่มานี่
นี่ ลมลงลม คืนแล้วกะ
ไหนล่ะ
ผมตี้ผมตอดแหแล้วเหรอ
ตัวแต๊ตัวว่า
ตอดแห
เออ ปึงมันต๋ายก็เอาน่าจะไคร้ยัดปากมันนี่
หาครับ
จับกดน้ำแล้วมัน
โอ้ ยอมตาย โทรศัพท์เอาละ ขว้างไปบ้านพี่ ไปนอนกับปุ้น
มันจมน้ำต๋ายอย่าปลาหลีแม่
เออ ผมกดจับหัวเมื่อกี้มันยอมตาย อ๋อ ครับ กดจับกำน้ำอะ
สดๆ
ผมซื้อมาเต็มกะทิ
ฟอยล์ครับ ใส่ตวย
ตาอ่อน ตัวอ่อนนี่
เอาลงเงาไป
พันเลยครับ พันเลย
เออ นี่นะ พอละ
ไกล ไกล
เอาเด้อ แหงหน้าไว้ว่ะ
เออ ไข่เป็นคนฆ่า
นี่รสชาติมันสีม่วง
ไข่ข้าไม่สำคัญ
สำคัญสำหรับเธอ
เออ สำคัญสำหรับเธอกัน
อันนี้จะลงเด้อ อันนี้มันสีมันก็ดีเลย
เออ แต่
ศีลหยัง เกี่ยวหยังกับวันศีลอ่ะ ข้ายังกินข้าวอยู่
อันนี้วันศีลพอดี เป็นหยังกะ มุดหมู่เฮาเนี่ยกะ
พระเนาะ ยังกินข้าวอยู่
ว่ากัน
มันหอมจ้ะ มันจะ มันหอม
สำคัญแหมอย่าง อย่างคือ
หอมขี้โคลนหน่อย
ขี้เปอะหรือขี้โคลน
โอ้ โอเค
หยำอะ
นี่ก็นอนหน้าลูกเข้าเนี่ยครับ พูดเหรอปะ
ปุ้น นอนปื้นแล้วเขากัน
เพราะว่าไอ้
อ๋อไง
อ้าว ลุงดม ไอ้
ไปต่อ
ไปเด็ดเอาแต่แล้วนะ ถอดตึงนาฬิกา ถอดตึงแหวนนั่น
เอาออกมาหมดกะ เอาออกมาหมดกะ
เดี๋ยวกะ
ถอดซอยมาเฮ้ย เดี๋ยวจะหื้อน้ำพดไปขาย
เนี่ยกะ
แล้วก็เอาอันโหลนไฟอันลุหมดเลย พอเขาเนาะ
ลุกกรุงเทพฯ มาก่อน เนี่ย มาเนี่ยต้องเข้าคนเจียงฮายกิน
ธรรมดานี่เชฟโรเล็กนะนี่นะ
เดี๋ยวรถเปิดเชฟไปลองนี่ เชฟกับแคมรี่ครับ
เชฟโรเล็กนะ
ขอลวดน้อย
ลวด
ลวดน้อย ลวดน้อย ลวดน้อย
ลวด ลวดบ่ได้เนาะ อันนี้เนาะ
เออ
ไป ไป มันลวดได้
มัดแกนเลยเว้ย
โลเว้ย
ลวดมัด
180 180 ก่อน
เอา ได้แล้วครับ คำนี้
เดี๋ยวเข้าไปกัน ทำเป็นลมดีๆ
จะกินน้ำกระท่อมมั้ง
ตั้งไว้ให้หน่อย มา โอ้ย ไม่ยาก โอ้ย ไม่ยาก
โอ้ย มือกระดับนักอุ้ยนะ
กว่างโบ้น่ะ
เอาละครับ
อันนี้เขากินประมาณ 7 โมงเจ๊าพรุ่งนี้ครับ
7 โมงเจ๊าเนาะ เอาละครับ เผาแล้วครับนี่ ผ้าขวาที่ลูกสวนลุงดมมา
อันนี้คือหมกขี้เต่าไหมคะเจ้า
นี่ของเลยนะเนี่ย
นี่อย่างน่ะ ครอบครัวมานอนละ
เออ เดี๋ยวนี้ยันไปเอาไปนอน
บึดมาลุ้นกันผ่อนะครับเน้อ นะครับ ปลาลิมตัวใหญ่ๆ
ฮะ
น้องยังนะ
โอ้ย ท้าป่า
เราจะไปเดินแบบอยู่ เราจะไปเดินแบบอยู่
สวัสดี อันนี้พาเจ็ดตุ๊
เอาได้ทิชชู่ของกาย โอ้ อยู่ในปื้นหมดแล้วครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันผ่อเน้อ ของเสียกันนักขนาด ดู
น้ำจิ้มซุปปลาก็เสร็จพอดีละ
อ๋อ รอน้ำจิ้ม จิ้มสามรส เดี๋ยวจะมีแหมเมนูนะครับ เจ๊ดาวจะนำเสนอ ตอนนี้กำลังไปเตรียมของอยู่นะครับ คอยติดตามนะครับ อากาศหนาว โอ้ย เริ่มหนาวแล้วครับ
อ๋อ เออ แม่นอยู่
โอ้ นี่มันมีแขกหลาย สาวหายเอาลูกกับตัวเอง
หลาน หลาน
เออ เราหลานนะกะ โอ้ มองแง่ดีเหมือนกัน เนี่ย วันนี้เขาก็เริ่มจาก
มาหน่อย
คนโสด คนโสด
ยังถูกแล้วลอง เอา
เอาเสื้อเข้าในเตียวอะ เอาเตียวเข้าในเสื้อ
เข้าในเตียวด้วย
ประมาณนั้น
เอาเตียวเข้าในเสื้อ
หนาวในเตียว
อุ้ย ก็อย่างจะได้นะ งึงงังงึงงังฮะ
ยังแล้วพี่
อุ้ย
กางเกงเข้าในเสื้อ เออ ได้ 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 ได้ครับ
มา
งามกันนะ มันมกกันเนาะ
ครับ จะฮ้อนนะไอ้เนาะ
โทรมา ปิ๊กบ้านเดี๋ยวนี้ อีกนะ ไปแล้ว เดี๋ยว กูอยู่ถึงบ้านแล้วอีกนะ
เดี๋ยวตรงนี้กัน
เออ อยู่บ้านนะครับ แบบไปตรงไหนตรงไหน
ไอ้ ถอยหั้นก่อนลูก อันนั้นน่ะ ไอ้เปิดเอาอันนั้นมา
ฮานี่ โอ้ย ว่ามันเลย
เดี๋ยวธรรมดาเลย กำนานนี่นะ
ได้นะ
ได้ละ ได้ละ ปัดโธ่
เอาเราออก เอาเราออกก่อน
เออ บรรยากาศสุดยอด ป๊าดโธ่
อันนี้
นี่รอมันเย็นก่อนไอ้เนาะ แป๊บเนาะ
แกะเลยกะ
มันมีขี้เปื้อฮอตเลย
อันนี้มัน
มันจะฮ้อนกะไอ้ มันมีลวด
นี่กะลวดกะปี้เดี๋ยวนี้ ผมว่าอันนี้มัน
มก ห้อยก็มีห้อย เดี๋ยวเขาอยากเข้า
มันมกวางไว้หั้นไผเก็บน่ะ วางหลังนะครับ นี่เอา
น้ำจิ้มสามรสก็มาละ
มาแล้วเจ้า
โอ้ สุดยอดครับ
มาถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปออกตัว
พี่กระเพาะไหมเนี่ย
ว่าตีหัวมันอุ้ยวะ
อ๋อ มีลวดเรียบร้อย
ครับ เหลืองนั่นเกิดก็
กล้องนี่งาม
เออ เอาแขวนให้ เออ อันนั้นเอาปาดนั่นน่ะ
ไปหลุดออกมาน่ะ แต่มุ่ง
ก็พอเนี่ย ก๊อกก็ยังอยู่นี่อยู่เลย
ก๊อกไปดาวเลย
แอบน้ำ
เฮ้ย มันอย่างนี้ไม่ปี โอ้ ฮ้อน
ไม่ติดหลัว ไม่ติดหลัว ไม่ติดทาน
หลัวเก่าเนี่ยคนเดียว
เตียวโห่ เตียวโห่ เตียวโห่เนี่ย
เมื่อกี้มันก็กำทานแล้วนะ
เอาถูกเอาไปจี้
นะครับ
เออ ปลาช่อน
ปลาคอ ปลาคอ
ปลาคอนี่
แม่นบ่ ปลาคอ
ถ้าเป็นว่าช่อนนะครับ เป็นช่อนนะ
ปลาคออีสานไง
โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้
ปลาช่อน
แกะออกแล้วเตามากกว่า
คอ คอ เน้น เน้น เน้นไส้ เน้นไส้
เอากินนี้เตากินก่อน
ไอ้ช่อน
ก้อนไหน
เอาไว้ตรงนั้น เดี๋ยวเอาไว้ตรงนั้นเนี่ย
เอ้ย ไส้ก็ว่า
ไส้อะ ไส้อะ
ป่า โอ้โห อีนี่ตกใส่กัน
ไอ้ช่อนหมกดิน
ไปได้อยู่ปีผม
ไอ้ช่อนหมกดินนะ
พอตองแล้ว
สูตรใหม่นะนี่นะ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตองใหม่มา อยู่เมืองนี่ตองกล้วยหมดเลยอะ
เออ บ้านผมมีอยู่พี่ บ้านผมก็มีอยู่
เดี๋ยวมาติดใหม่
เปิดมาเป็นปลาลิ้ม เปิดออกมาเป็นปลาดุกไปจด
ใส่นี่เฮาต้องฟุ้งใส่กันบ่ ใส่นี่ พอไปพอมากลายเป็นปลาดุกยังนะพวกว่า
อ้าวครับเนอะ ถึงเวลาเปิดโสมละ
โอ้ย เป็นปลา
พี่ สุกก็ดิ แน่นอนอยู่เนาะ
แน่นอน
เอานะครับเนาะ
เออ
แถม แถม แถม
เป็นปลาทูเก็มเหียอีก
แถม เยี่ยมออกมาละ ไอ้อย่างนั้น คือยังไง
นะพ่อถ่ายรูปให้จิ
โอ้ย
เฮ้ย ก่อน
กา
เฮ้ย ก่อน
ไอ้เหี้ย
ก่อน
ลุยสวน
อ้าว แบะจิ้นให้
ขอสมาเนี่ย ขอจกใส่กัน
เฮ้ย
เดี๋ยวแบะจิ้น แบะจิ้น แบะจิ้น
โอ้ ได้เลย ได้เลย
ลองแบะจิ้นพอสักหน่อยลูกพี่ แบะจิ้นพอสักหน่อยนะครับเนาะ โอ้ อย่ามาแข็งเบ๊ะ
เกลือกะ
อ๋อ เกลือค้อนเนี่ย
โอ้ สุดยอดแล้ว
ลงมือนะครับเนอะ ลงมือเลย
โอ้
โอ้ สุก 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 เนื้อใน
สุก สุก นี่ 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 สุก ดูดิ ดูดิ
ได้เมนูใหม่แล้ว
โอ้
สุกแล้วเจ้า น้ำจิ้มมาแล้วเจ้า
ครับ โอ้ ขอบคุณเจ๊ดาวเนอะ อ้าว มา
น้ำจิ้มสูตรดาวเรือง
มา อันนี้เจ๊ดาวก็เตรียมของมาแล้วครับ ตำส้มแหมเมาะ
เปิดมาตัดได้ก็นั่งอยู่หั้น
ใหญ่
ไปนั่งที่ไหนก็มานั่ง
มันจะเชียร์ตัวเอง มา จะตำหยังมาได้นี่ สูตรไหน เอ้ย มา ดาวจะบรรเลง
นะคะ
โอ้ สตรอเบอรี่
เจ้า
กุ้ง หอยเชอรี่
หอย หอย
ครับ
ใส่พริกมาเอียนแล้วเจ้าเนาะ
เจ้า หมดละ พริกกระเทียม
ไปล้างมือกัน
เป็นไงพ่องรสชาติ
เราเอาขี้ออกหมดแล้วกันนี่
เรียบร้อย
เอาสักหน่อย มันมีขมด้วยเนาะ
มีอยู่หน่อยๆ
เอ๊ะ คนเล่าเป็นชั่วโมงนี่บอกพอเข้ามาเดียวเอง
ใส่อันมะเขือส้มเนาะ ครับ ใส่มือเนี่ยนะเจ้าเนาะ
ครับ มือเนี่ยเนาะ
กุ้งนี้
กระเดาซอสสตรอเบอรี่
ใส่มะนาวนะคะ นี่ก็จะเป็นกลีบโรย
สี่ สี่นะเนี่ย
บ่ไป บ่ไป ที่สกายยังหกมา
กุ้งแห้งไปก่อน
ครับ
สูตรใหม่นะเจ้าเนาะ
ครับ ครับ สูตรนี้ สูตรนี้ก่ำลังเกยหัน
เขาน่ะกินเขาแล้วเกิดมาคนเดียวนะ ไปหาไปส่งนั่น
ไก่ห่าต้มแล้วเนาะเจ้า
ครับ ปลาร้าต้มสุก
ไอ้เครื่องเคียงเนาะ
เนาะเจ้าเนาะ
ครับ
ท้ายดินเนาะ
ใส่น้ำตาลหน่อย
ครับ
กับผงนัวตวยกั๋นเนี่ยเนาะเจ้า มักเหมาะก็เหมาะนะเจ้าเนาะ
ใส่นักลำนักคุณว่า เจ้า ผงนัว ใส่นักลำน้อยอะบ่
ใส่นักลำนักกะ ใส่ว่าใส่นักลำน้อย
ลายปุ๊หมดครกนี่ ครับ เข้ากั๋นละ
ใส่อัน ใส่มะกอกก่อนนะเจ้าเนาะ เพราะว่ามันนี่เดี๋ยวมันจะแหลวเนาะเจ้า
ปลาช่อนหมกขี้เปอะ อร่อย เชียงราย
เชียงราย
แล้วเขาจะว่าเขาเป๋นสตอกันนี่ น้องพี่
ขอจิ้มมาสักกำนะเจ้า ใส่มือเนี่ยเนอะ
อ่ะ จิ้มพอรสชาติก่อน
เออ บ่มักจะได้อะ เปิ้นเจียมไว้ตั๋วไว้หั่นเนาะ
ได้แล้วเจ้า
ได้ละครับ
ลำ ลำ
จะเอากุ้งใส่แล้วเนาะ
กุ้งสด
โอ้ มันต้องอร่อยกะ
หอย
สตอนี่อร่อยเลย
ใส่ด้วยกั๋นเนี่ยเจ้า หมดเลย เข้าด้วยกั๋นหมดเลย
ป๊าด
ประยุทธ์ ประยุทธ์ มานี่
ตัวเล็ก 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 ตัวเล็ก
ป๊าด ครกนี่แสนพิเศษเลย ได้ละเนาะ มา พร้อมเสิร์ฟ โอ้โห น่ากิน น่ากิน ครับ
เบา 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 นาดาวใส่นาดาว เอาขี้ออกหมดแหละ
ยอด มาจิ้มกันเลยยัง เมนูนี่
ยังครับ ยังครับ
เออ
แกะ กำลังแกะครับ
ครับ
แกะเลย แกะเลย
ช่อนหมกเปอะลุยสวน
โอ้ สุกหมดเนี่ย
อุ้ย เอาใส่ปลาด้วยว่า
สุดยอด
สุดยอดเหมือนกันนะ
ตำ
ลำตึกใส่เว้ยเนาะ นี่
ปลาช่อนหมกขี้โป๊ยครับ
ครับ
นี่ตำกุ้งสด
ตัวไปอย่าไปตบ
จ้าแม่
นี่นะ
ตำสตรอเบอรี่กะ
มันหวานไม่เหมือนกัน เรื่องมันหวานขนาด
ครับ สดๆ เนาะ
สดน้ำหวานเนาะ
สดๆ กะ
บุบดินดักๆ
เรื่องจิ้มแล้ว
เอา โพด
ไอ้โพดจิ้มมา
ครับ
ลอง
ครับ
ลอง
สักหน่อยเนาะ
เอาเห็นหน่อย
นี่ยังดิ้นดาวๆ อยู่เนาะ เดี๋ยวนี้สุกเลยอะ
สด สดสดยังดิ้นเนาะ
ไส้มันนะ ไส้ปลา มันได้กิน
เอาเตาเลย
มันต้องมีเครื่องเคียงเลยนะ
เตาแก้ว
มันจะล้ำ
เตาแก้ว
กับยาฆ่าเชื้อไปลืมเลย
เอาลุงดม เข้ามาเลย เข้ามาเลย ลองจิ้ม
เออ ลองจิ้มนี่
มันจะเหมือนเป็ดก่อ
โอ้ย เป็ด 10 ตั๋วก็ก้าน
มาลมไกลนี่
เอาจิ้ม เตาพุ้น เดี๋ยวยกกันกะ เออ เตากับ
ถ้ากินกับ
ต้องน้ำจิ้ม ต้องน้ำจิ้มด้วยเหรอ
ถ้ากินกับนี่นะ
เดี๋ยว เดี๋ยว บังกล้อง
เออ
ถ้ากินกับตำส้มนี่
เออ
เออ ป๋านี่นะครับ
ถาดพิเศษ
ครับ
ใช่ ถูกต้อง
ลุงดมจิ้มหรือยังครับ
ครับผม
โอ้โห ล้ำ ล้ำ
เหลือเป็ดก็แหนมเดี๋ยวเนี้ย
เอาเตาล้ำแน่ เปิดเพลง
เดี๋ยวก่อน
ล้ำดีกว่า
อีกา โห น้ำจิ้มให้หน่อยเปิ้น
ยองกะ เป็นจริงกะ ปาดโธ่ ซีฟู้ดบ่เฮ้ย
ว่าบ่เฮ้ยกะ
บ่เฮ้ยใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ย ปกติ
ฮะ เออ
จะทำได้
เอาไปหมกบ่
ไปได้บ้าง ไปได้บ้าง
โอ้ หลุมบ่
สุดยอดเนาะ
ยอด
อ่ะ จ้อมส้มตำของเจ๊ดาวด้วยกะ
ส้มตำ
เจ๊ดาว
เออ ลืมส้มตำ
อันนี้เนาะ ปลามัน
เอาช้อน ส้อม ส้อม ส้อม
ปลามันสด มันเลยหวานเนาะ
โอ้ ส้มตำรวมมิตร
โอ้
ส้มตำกุ้งสดครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
กินตัวใหญ่ๆ เลย
บอกให้จิ้มส้มตำ มันจะกุ้ง
ฮะ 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 มันกินของแปลงก่อนเลย
ปล่อยมันกินก่อน เดี๋ยวมันจะเดือดร้อนแหม
กุ้งอร่อยไหม
มาให้กัน
เอาครับ เป็นไงพ่อง เจ๊เต้า เป็นไงพ่อง เป็น
อร่อยอ่ะ
ปุ้น บอกกล้องเลย บอกกล้องเลย เออ
ฝีมือพี่ดาวอะ สุดยอดเลย
เออ
ให้โยนลงหลุมกะ
คุณบุกเปิดร้านก่อน
เอาตบโต๊ะ ตบโต๊ะใส่กันมาต่อไป
เงี้ยเงี้ย
เพลงบนไก่ก่อน
เออ อุ้ยไหมกะ
อุ้ยมากิน อุ้ยมากิน
จิ้มมาอุ้ย
ไป ไปจิ้ม
เอาละ อุ้ยมันเคยกินอ่ะ
เยอะแล้ว
ส้มตำนี่ทำไม อุ้ย ยำ
โอ้ย เหยียบตีนะ
กลางนี่ กลางนี่
เออ กิน
ขวางก่อน ขวางก่อน
ธรรมดาไม่ว่าซ้อมเอา อุ้ย เอาตะเกียบ อ่ะ
เอาเซล
ทดสอบความสั่น
มาหนักแต่เกาไปก่อน
อันนี้แกเป็นลูกครึ่ง ครึ่งจีน แกตะเกียบ
เอาเข้ากล้อง
หลายปิ้น
กิน เกา
เอาต้องไปดมก่อน
เข้าอ่ะ
หลายปิ้นนะ
ป๋า
ปิ้นนะ
เออ นั่นหอย
เชอรี่
หัวเอาได้หมดอ่ะ
อ้าว หนึ่ง สอง สาม
เอานี่หมดเอียว
หมวกอะ หมวกอะ เอาคนละหมวกอะ
เฮ้ยเนาะ
เออ เออ เพ่ก่อนไหม
โอ้
เออ เพ่ก่อน
ดังไฟใกล้
มัน
เอาเหรอ เป็นยังไงบ้าง แซ่บบ่
เอาไปขว้าง
ฮะ
ขว้างในต้องอุ๋ยนี่ครับ
เอ้ย ก่อน
ออกตัวตันมันได้นะมึงเฮ้ย แต่ว่าเนี่ยเอาอุ๋ยไปขว้างนะมันจะส้มตำนะ
ต้องฟังมันจบก่อนนะครับ
เออ เอาไปขว้างในต้องเนาะ
เออ ขว้างในต้องอุ๋ย ล้ำนะครับ
มันต้องกับ กับเครื่องเคียง
โอเคครับ เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ เนาะครับ โอ้ ป่า ป่า
ใส่มันเนี่ยนะ
ใส่ใส่
ใส่
อุ้ย
ใส่ไป
ผมขว้างแล้วครับ ผมขว้างแล้ว
ขว้างในต้องเนาะ
ถามลูกพี่ฮั่น
ต้องกะ
เอาใส่ขว้างไงอ่ะ
เข้าน่ะ
โบะเข้าปากโคปุ้น ซอกมาเนาะเฮ้ย
เอา
เอา ถอย ถอย
ป๋าเนาะ ป๋าน้ำจิ้ม เอาเมนูสอง เป็นได้ห้อง
อ่อน
อ๋อ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็จวนน้องเขามานั่งกินเนี่ย
สุดยอดไอ้ครับ
ได้ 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 มา มานั่งกิน
โอ้ เจ๊ดาวนี่ธรรมดานะ ฝีมือสุดยอดเลยนะ ส้มตำ ส้มเติม เอาใหม่หื้อกะ เอาใหม่กะ
เออ อิ่มแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เดี๋ยว
มึงออกมาอ่ะ โอ้ย มึงออกมาอ่ะ
เออ อ้าว เจ๊ดาว อ่ะ ให้หน่อยกะ
ครับ เจ้าของ
ลินยาฆ่าเชื้อให้สักหน่อยกะ ปะโถ
เออ ลืมยาฆ่าเชื้อเนี่ย
เผาเนาะ
เจ้า
เผาเนาะ
ยาฆ่าเชื้อให้ปี้ดาวอะ
จริงๆ อยากจะจิ้มอันนั้นมันแฮ่
โอ้ ล้ำ
อย่างนั้น
อย่างนั้น
มี อันนั้นเอาไปเหี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อุ้ย ไปขว้างแล้ว
ใส่ของขว้าง มันตายอะ
ถ้าบ่เตาก็บ่อุ้ยเนี่ย
ขี้พิษเลยจะใครนะ ขออนุญาตต้องนะ
อุ้ยสักเคี้ยว เอาเตาสักเคี้ยวนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่เนี่ย
หนุ่ม มันหนุ่มดีเนาะ มันอันนี้เนาะ
ยาฆ่าเชื้อ
สุดยอด อันนี้นะเจ้า
ครับ
ได้ ล้ำก็ถึงบอกว่าล้ำเนาะ
ต้องกินยาฆ่าเชื้อ
ต่างประเทศ
แม่น แม่น ยาฆ่าเชื้อน้อย
กินกับปี้กับน้องนั่นมันม่วนดิ
ลูกปี้
รสชาติอาหารกะผ่านเนาะ บรรยากาศก็สุดยอด
เออ กินแล้วงามแต๊
นี่ก่อน
สบายสบาย
ไปว่ากินเหล้า มันว่ายาฆ่าเชื้อ
เออ มันเนาะเหมาะขนาด
เดี๋ยวก่อน ตะเกียบกินนะ
นี่ทีมงานเฮามารบกวน
ส้มล้ำก่อน
บ้านเจ๊ดาว
ตำสตรอเบอรี่
ครับ มากับบ้านๆ นะครับ
ได้อาบน้ำเด้อ
โอเคครับ ไปเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณครับเจ๊ดาว
ลองเอาไปตำเฮานะเจ้าเนอะ
ครับ สูตรนี้เนาะ
สูตรนี้เหมาะ
โอเคครับ
เดี๋ยว อุ้ย ไอ้จะจัดการ
กินปลาเผา <laughs> ใส่ปลานิล สั่งปลานิลเผากับเสี่ยพจน์
นี่ด้วย นี่ด้วย
เบา เสี่ยพจน์สั่งปลานิลเผามาต่างหาก
อันนี้เผื่อ เออ ผมครับ ครับ
ครับ ปลานิลยังครับ ปลานิลอบโอ่ง
ครับ ปลานิลอบโอ่งไป
ได้
พดไปให้รอน
ครับ เดี๋ยว
ไปให้รอนในกล่องหนึ่ง
ครับ เดี๋ยวเฮาแบ่งกินกันนี่ไป เออ แบ่ง เดี๋ยวหื้อพุ่น พุ่น ทุ่น ไอ้ยันก็ไปเดทมาถึงเสือ ขอโทษครับ
เออ นิสัย
ครับ เป็นความจริงไง ก็ต้องแบ่งกันกินว่ะ
ตัดนี่มันจะยังไง
ดูหน้าตาของวะ ปลานิลอบโอ่ง
อบโอ่งครับ
อ๋อ อันนี้ที่เปิ้นขายนี่นะครับ
โอ้
ครับ
งามเหมือนกัน
ได้ข่าวอยู่ว่าดงป่าสักเปิ้นขายปลา
ที่สามแยกนะพี่นะ
สามแยกดงป่าสักนะครับ เออ แวะอุดหนุนน้องเขาได้นะครับ
อุดหนุนกันเด้อ
น้ำจิ้ม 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 อันนี้ไปให้น้องออนเด้อ
โพดมันมีหยังปะล่ำ เครื่องเคียงมันมีหยังปะล่ำ
หยังก็พี่
เครื่องเคียงมันมีหยังปะล่ำ
มีผัก
เออ นี่ มีผัก
ไอ้
นี่กะ
กะหล่ำ มี
ครับ
หอมป้อมเปอเนาะ
ไข่ทำเมี่ยงเลยเนาะ
ใบบี ใบบี
แล้วขาวๆ พูดอะไรหยัง ข้าว
เอาเนี่ยขนมเส้นครับพี่
อ๋อ
เครื่องเคียงพี่
มีละอ่อนเนี่ย
วางกันเลยเนาะ เอาใส่นี่เลยเนาะ
ครับ ใส่นี่เลย
นะ บะ
ยอดละ
มีละอ่อนคุณ
น้ำจิ้มนี่สุดยอด หอมป้อมเปอนี่สุดยอด
วาซาบิ
เครื่องเคียงอันนี้นะพี่
ครับ
สุดยอดครับ
ผักชีฝรั่ง
เออ นี่เหมาะ
โอ้
ผักสลัด
เอาผักไปให้ละอ่อนด้วย
ผักสลัด
ครับ
ครับ นี่ผักสลัด เหมาะ เหมาะ
ผักไว้ด้วย
สามแยกดงป่าสักครับ
ครับ ครับ ดงป่าสักกับเส้นเข้าไปเส้นกือนานะครับเออ
ครับผม
นะครับ
โอเค
แวะอุดหนุนน้องเขาได้นะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมา เอฟซีตังเจียงรุ่งนะครับเนาะ ตังอันดอยหลวงนะครับ
เสียบัตร
เจียงของ
เสียบัตร
เสียบัตรล่ะ
ครับ เสียบัตร
โอเคครับ
ไอ้เนี่ย เวลาเอามาฝากอะ ปัดผูกออกมาหมดก่อน เอาลง เอาสารผูกออกมา
เอาลง
เจ๊ต้อยก็แวะมาแอ่วละนะครับ
ผูกซิปเปอร์ไว้อะ
บรรยากาศยามค่ำคืน
เฮ้ย อย่าไว้กรุงเทพฯ มันบ่กินแล้ว มันเปรี้ยว เต็มโต๊ะนี่ มันเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้นี่ก่อน เจ๊กับผู้นี้กล้า
เออ บอกว่านั่งด้วยกันเนี่ย เออ หลายคน
เออ ลุงโดมแจก บ้านหั้น บ้านนี้แก้ว บ้านนี้แก้ว เดี๋ยวได้ถึงบ้านภาษาละ
เออ
ได้ไงวะ ต้องกอดก่อน ฮะ กอดสักหน่อยเถอะ
มาตึง ขวนนี่กันนี่ หรือนะ เฮ้ย มาเฮ้ย
เนี่ยได้
ไม่ก็คุณยายเขาของ
ลกๆ ก็ฝากลุงดม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้อยู่ดงป่าสักนะครับ แอ่วหาเพื่อนนะครับ เจ๊ดาว
นี่ นี่ มาแล้วอ่ะ ของขวัญปีใหม่นะใจ
นี่อย่างนี้
ดอกเฮือรีดเจ้า
หอมแย้ โอ้ แกงใส่หน่อ
ได้เก็บไปกินบ้านนะบ่
เออ เก็บไว้ได้ ใส่ซ่ารถไว้
เออ ได้หยัง
อย่าลืม อ้าว วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ เจ๊ดาวนะครับ กับไอริสเปิ้ลนะครับ เจ้าของสถานที่
ครับ
ขอบคุณทีมงานตางอันบ้านดงป่าสักด้วยนะครับ ครับผม ไอ้พวกเขาเนาะ ครับ หมู่ไอ้ตี้เขา ลุงดมก็มาคุยนะกันนะครับ ครับ นี่ไอ้เดชนะครับ ขอบคุณนะครับ มาลุยด้วยกัน เจ้ตวย เออ เจ้คนงาม ครับผม เออ นะครับ ดีครับ เดี๋ยวถ้ามันดึกไปแล้วเสียงมันจะโหลเหลโหลเหล ต้องปิดคลิปก่อน <laughs> เนาะ แล้วก็ลุงดมเนาะ เออ โอเคครับ
ลุงดมจะปิดเขาครับวันนี้
ครับผม ขอบคุณแฟนคลับนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ
มันผูกไปเดแต่ตอด จะตอดกูทำอยู่
เออ มีเมนูเนาะ เออ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับ ช่วงนี้เฮาก็สัญจรเล็กน้อยนะครับ เออ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่บางครั้งบางทีไปตอบคอมเมนต์จ๊านะครับ เพราะว่ามันติดภารกิจนะครับ ช่วงนี้งานมันหนักนะครับ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ครับ ใครชอบบรรยากาศบ้านๆ แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกับช่องชีวิตคนบ้านนอก
แป้งหวีบ่
แหมช่องคือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC ด้วยนะครับ ถามเจ๊ดาวว่าดังได้ก่อ ได้ โอเค ฮะ โอเค ครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันใหม่ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนายเฮ้ก่อน
โอเค นั่นนะ